ช่วยมาไล่ช่วยมาไล่ช่วยมาไล่ ต้องมาต้องมา
คุณต่อไปคุณต่อไปเต็มตัวได้เลยนะครับเป็นด้านซับปูสีนะครับบายบิ๊กเก่งโคปูนนะครับ นะครับขอประทานอภัยนะครับ คู่ต่อไปนะครับ
ต้องไปไม่ตายทุ่มไปต้องไปต้องไป
เราไปต่อครับต้อม
ต้องไปอะ
ตายประธานครับ ให้ต้อมใหญ่เบิ้ลบอลมาจังหวะนี้ครับ บอกปูดิต มาแล้วครับแม่ลูกนี้ อย่างอยู่ที่ทางด้านเดียวพาได้นามครับ
ไม่มีเดียวไม่มี
สาธิต
สาธิตเออ
อ่าขอโทษ สาธิต ซ้าย เบิ้ลบอลมาครับสาธิตจะหลุดทางเรียบครับ ลูกนี้เจอดีเลไว้ครับ ขยับย้อนมา ลองใส่ครับลูกนี้แล้วเอิร์ธรับไปได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออยิงไปเลย
เป็นทางด้าน ทศวรรษครับอ้นทศวรรษนะ บอลลูกนี้ออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับอ้นทศวรรษ
ใกล้เลยใกล้เลยใกล้เลยอ่ะ
ใส่มาครับนี้ ธีรศักดิ์ต้อม ให้มาต้อมบ้านโพ ต้อม
มาขวามาขวาเลย
ต้อมบ้านโพครับฝากมากลางแพทย์นกรต้อม เจอดักไว้ครับลูกนี้จับพลิกแล้วออกซ้ายไป ลูกนี้ยัดเข้ามาแล้วแม่เกี่ยวไม่ติดครับสงกรานต์ สงกรานต์
บีบเลยบีบเลยบีบเลย
ย้อนมาสกลวุฒิสกลวุฒิมาสงกรานต์เคลียร์มา
บีบเลยบีบเลย บีบเลย เออบีบเลยบีบเลย
อย่างเก็บได้ได้อะ ขยับย้อนคืนมาครับ ออกซ้ายครับ อ้นทศวรรษ ฝากมาที่ธนัทต้อมใหญ่ฮะ ตายประธาน ต้อมใหญ่ออกซ้ายครับอ้นทศวรรษ อ้นทศวรรษขยับมาที่ทางด้านต้อมจับ first touch จังหวะนี้ยกออกซ้าย อยากได้ครับดึง ย้อนคืน โยกจับแล้วลูกนี้งัดกันอยู่ อยากได้เป็นลูกทุ่ม เป็นทางด้าน ที เอ็ม ซี เอฟ ซี ครับจะได้ทุ่มมา
มาขวามาขวาบ้างเลย
จากนี้ ตาย ขวา คือแค่อะไรนี่ อ๋อผมคอมเมนต์ไปเมื่อกี้
เดินเดินเดิน
ดึงครับลูกนี้สงการกระโดดสงการลูกนี้จะตัก
เดินเลย
เดี๋ยวได้เป็นลูกลูกน้องต้อม ใส่ย้อนมา แพทนาดากรใส่มาลูกนี้ครับติด บอมมูดิตแก้ออกขวาไปแล้วครับอย่างนี้นะจันก๊อฟบ้ากาม จันก๊อฟ ให้มาลูกนี้อ้นอ้นลูกนี้ <laughs> โอ้ยอ้นผัวน้องออย
ตามมาตามมาเอาบอลหน่อย
โอ้โห ล่าสุดเมียหูแว่วครับ
ขยับขยับช่วยหน่อยเลย
ว่ามีว่ามีชู้ครับว่ามีกิ๊กครับ ธนาชงอ้นครับโอ้โหคอมเมนต์ด่าบ้าไปแล้ว ไปกันต่อ มาแล้วครับธนาคูแมน ยัดเข้ามาลูกนี้นางไงเฮ้ยสะเก็ด สงการโยกโยกสับแล้วบอลลูกนี้ ยิงโคตรมันเลยนะธนาสงการนะ เอาแล้วครับบอลชั้นแรกครับ บอลชั้นแรกครับ แสดงว่าไม่รู้สึกตัวแน่ๆเลยนะต่ายประธานนะ